นะ สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาให้มาหน้าอีกแล้วฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยแดดแถมมื้อนี้แดดสองมื้อล่ะ ฝนบ่ตกแบบ แดดฮ้อนแห้ง มาหน้ามากินข้าวอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยปลาเพิ่นไปขุดจิหล่อมาอันเด้ เดี๋ยวขอยสิมาขัวจิหล่อ ใส่ขี้มันก่อนนะพี่น้องเอ้ย ขัวจิหล่อแหน่ต้มปลาน้ำ สิกินข้าวเที่ยง อยู่หน้า เราต้องบีขี้มันออกก่อน จิหล่อยามนี่ก็มันได้
มื้อแลงข้อยสิเอาไก่มา สว่ากิน ว่าไง กินบ่
กิน
กินบ่ได้ดอกเจ้า คนท้องบ่ให้กินไก่
บ่เหลือแล้ว
คนท้องเขาบ่ให้กินไก่ได้ พวงเอ้ย
นั่งบีขี้จิหล่อก็นั่ง หยุบอยู่ นั่งบ่จบเทื่อจ้ะพี่น้องจ้ะนั่งบ่จบแล้ว นั่งนี่แล้วก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยมัน
เสียงไก่นี่ดังกว่าเสียงเจ้าอีกเลยฮะ
นั่งแล้วมันห้อง
เชื่อเชื่อ
มาตอนหมู่บ่ทายบ่ห้องแล้วฮะ เพิ่นก็จะเข้ากล่องคือกันนะว่า
โอ้ยยำที่ขึ้นไข่เฮ้ย
ขัวจิหล่อแล้วก็ปิ้งปลาดุกแห้งต้มปลา โอ้ย
เอ้ยดัง
ไก่
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเสียงไก่ฮ้องดังไรมันสิไข่เนาะ
หาไก่หาไข่
หาอีเพียงไข่ไข่ก็อยู่ในตูดมันแล้ว
หาหม่องไข่ เหี้ย
ไผสิว่าว่าเหี้ย
เอี้ยวค่อยว่า
เออแล้วว่าเหี้ย
ว่า
ใจตามมาหุ่งบ่บ่
ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถามมันเอาบ่ตำบักหุ่งก็สิเอาหยังเป็นแจ่ว ต้องเอาบักหุ่งเป็นแจ่ว แจ่วจับ
วานนี่ก็ต่ำเขานะ
ตำคู่มือพี่น้องเอ้ยบักหุ่งนี่เป็นอาหารหลักของ <laughs> การอยู่ไร่อยู่นาเด้ ตำหันตำนี้ปิ้งหันปิ้งนี้ก็ต้องตำบักหุ่ง
แต่เจ้าไปกวนมันนี่จักมือแล้วเนาะ
หลายเดือนล่ะบ่ทันได้ไปจักเทื่อ
6 มื้อเลยเอ้ยเอ้ยบ่แม่นเฮ้ย
ไปกวดดิจ้ะ
6 เดือนแล้วใช่ดอก ท้องนะ
จักบ่จักว่าได้6 เดือนจั่งใดเขาก็บ่จัก
เคยว่า6แล้วได้ 5เนาะ คนสิท้องเช้าเดือนว่าโอ้ยบ่ดอก ท้องเจ้าคือบ่ใหญ่ขึ้นจ้ะ
จัก
ท้องสาวเล็กคือใหญ่แท้ ท้องปลาชูก็ใหญ่
อ้าวแล้วมีก่อน
มันหมู ใหญ่มันอ้วน
ก็โอเคพี่น้องข่อยขัวจิข่อยคาจิ ข่อยใส่จิโร่อะไรแล้วก็สิต้มปลาก่อนต้มปลาสุกจังสิใส่ข่อยบ่ได้คาได้ลูกค้า จังสิว่าข่อยคาฮ่าฮ่า ถอกใส่ได้แล่นนู่นได้นี่
แล่นตำไม้ที่แล่นกะ
เรียบร้อย
ว่าแต่ลุงขาเนี่ย
ของลุงตี
เอายื่นกันให้ลุงตีนะ
ลุงละตีหัวโปกๆใส่เกลือเป็นนัวเลยนะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านๆ
บทจบเฮงเลยเอ้ย
เดี๋ยวต้มปลาสุกแล้วก็จะขัวจิรอพี่น้อง
ตอดกินไข่ตัวเอง
แล้วก็ ปิ้งปลาดุกแห้งก่อนจักโต
ตอนกินไข่ใช่
ไข่เจ้าไอ้ป้านะฮะแล้วมันสิตอดกินกี่ดีนะ
กล้าดียังไงไก่
ไข่เจ้าสุกแล้วตัวบ่
ใช่สุกแล้วมันไข่ไหม้นะ
เดี๋ยวบ่แช่น้ำมันก็บ่ไหลเนาะ
แช่เพียงให้มันสุกกับเนื้อในมันได้
ไข่โอ้
ไข่นกวะ
เมื่อแล้วก็สิฮุบใส่ถุงยางแล้วยัดใส่ถุงไว้
หมูหนาวมะเขือ
ว่าวันน้องพริกนะ
โอ้ต้มไข่พี่น้องต้มไข่ตัวมันไข่ออกมาแล้วมันเหยียบกันแตกแล้วเอามาต้มกิน บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาก็เงียบสงบอยู่นะ เดี๋ยวสิเฮ็ดทำอาหารกินข้าวก่อนจังหน่อยเนี่ยมันทาต้มปลาสุกก่อน ก็ยังสิลงมาขัวจิรอแล้วสิขึ้นตำบักหุ่ง กิน สุกเลยได้นี่ปะ
ชุกยามันก็ไปจับ เดี๋ยวจะแกกินดีดอกวะ
สำไข่นกกระตุ่มเนาะ
แค่นั้นก็ตุ้งตอนไหน
ตอนเฮาโลกาได้
อืม
ขอมาตก
ยังไม่ไข่ช่อนกันเฮ้ย
ต้มปลาสุกแล้วพี่น้องเนี่ยเฮาสิขัวจิรอก่อน ข่อยสิไปขัวจิรอแล้วสิปิ้ง ปลาลูกแห้งพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวอยากกินหลายอันหลายแนวโพดนี่บ่ปลาดุก นี่ปลาลูกเฮาตากแห้งไว้พี่น้องย่าง กินกับตำบักหุ่งเนี่ยโอ้ยสุดยอดมัน
ก้มลง
นี่หัวบ่ยากบ่ยากอาหาร หัวแตกเลยจ้ะ
โดนกับดักตลอดได้ค่อยนะ
จิรอย่ามนี่มันได้พี่น้องเอ้ยเริ่มสิเป็นไข่เลยเพราะว่า หอนย่ามเกี่ยวเขาสิหอนเกี่ยวเขายังกับมันเดิมมันเดิม สิแสบเบิดหั่นนะ
จะปิ้งปลาผมบ่ดิ
ปิ้งปลาลูกแห้งน้ำแล้วก็ปิ้งสมน้ำพี่น้องเอ้ยอาหารมื้อนี้นี่ มีหลายหมู่อยู่ <laughs> ถึงอยู่บ่หาหมู่บ่ถึงเด้อหนึ่งขั่วจิหล่อ สองต้มปลา
มีแต่ปลายังว่าหาหมู
สามตำบักหุ่ง
<laughs> พักดิ
อ้าวหนึ่งขั่วจิหล่อสองต้มปลาเขาว่า
มีผักมีเนื้อมีปลามีไข่
ตำบักหุ่ง
มีบ่ไข่
มีไข่หน่วยหนึ่งหั่นเด้
กินอังคารครบห้าหมู่บ่
ให้ครบหาหมู่ บ่หาก็หลับหมู่สองหมู่นี่ก็กินดอกพี่น้องเอ้ย นี่ฟดแล้วฟดแล้ว
ชุกข้าวเดียวได้นี่เนาะ
ข้าวเรียวของมันบ่มีเลือดเด้เป็นอาหารที่บ่มีเลือด
กินได้แล้วก็ แขน
ลางคนเพิ่นก็สัวลิบก็ได้
ก้อยกินลุงอ่อน
ก้อยพอเห็นเพิ่นก้อยกินลิบก็มีหั้นนะ
อ่อนยำบว
พ่อบ่แค่ก้อยกิน
บอกว่าแค่ย่ำแค่ได้เนาะ ตาเห็นมันหย่ำ
เพียงจะถอกน้ำจะพูดนะ
ไฟกำลังแห้งแรงหุ่นๆอย่างเหนือคือสิคักพี่น้องเอ้ยไฟแรงมาเนี่ย เอาเนื้อบ่แม่นเนื้อพุงหมูโอ้ยคักแฮง อยู่กรุงเทพนี่กินแต่พุงหมูอยู่บ้านเฮานี่มันแพงเฮาสู้ราคาบ่ไหว อยู่พุ่นยังว่าเฮาเฮ็ดงาน
มีบนบ่มียังบ่เห็น
อยู่พี่บ่ค่อยเห็นพุงหมูเนาะเพิ่นขายเป็นพุงหั้นนะแล้วก็เฮ็ดน้ำแจ่วส้มๆอย่างกินโอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
รู้แล้วมา
สุกแค่น้ำทันได้บก
หาดิเบี้ยง
<laughs>
มันรุดนะ
มีไข่แล้วบ่เอ้ยเดี๋ยวไข่มันออก
มาท้าตั้งแต่มากกว่าจะแห้งมานี่
โอ้ยไข่ก็หาไข่อยู่ไก่ก็นะ
ตักแตน ขี่มาได้ตัวนี้
แต่หัวเจอ
โอ้ แต่นั้นค่า
อุ้ยไก่กะ
ไก่กระตัก แต่ลักไก่มาต้มหมูกระตัก
มันแตกอะไร เออแช่ดักแดนนี่ยังไงก้านดักแดน
ยังหาบ่มีฮะ
งามเกี่ยวข้าวจิ
เออจะเลยยามเกี่ยวข้าวนี่แมงมันตักแตนเด้ เจ้าเอาไปกระปุกมาขัวแมงมันก็ได้
ยังบ่ชุกอยู่ ชุกเถิน
เดี๋ยวเราก็ซุกแล้วนี่
แห้งหรอวะ
มีแต่เสียงไก่เสียงกาและพี่น้องเอ้ยว่ากันได้เพราะว่ามันอยู่ไห่อยู่หน้าไก่เดี่ยงเป็ดเดี่ยงไก่ก็มีเสียงไก่เสียง งัว ไก่หาไข่ได้นี่
ชุกได้เฮ้ย บ่งได้ปะ
สุกแล้วสุกแล้ว จักหน่วยจักเทปแหละ นี่ สุกแล้ว นี่ โอเคเดี๋ยวเราสิเอาปลาดุกมาปีกนะคะให้ปลาเพิ่นตำบักหุ่ง ปิ้งปลาดุกแห้งพี่น้องสมปลาอาหารมื้อนี้เกี่ยวแต่กับปลานะต้มปลาปิ้งปลาสมปลา เพราะว่าย่ามปลาก็กินแต่ปลาเด้อาหารหลัก
เป็นปลาใช่
คือปลา
จักหมูอาหารนะ
ปลาแล้วครับ
สี่หาหมูแต่อาหารอันเดียว <laughs> ปีสี่หาหมูแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอาหารอันเดียวนะ
หมูป่าบ่
เออหมูปลา
เอาแล้ว เอามากินก็ตำมะฮู้ฮัน
กินยัง
เสือ
โอ้ยังอ่อนดิ
ไว้ป่นบ่ใช่เหงื่อ
เดี๋ยวมื้อแรกสิไปเฮ็ดเก็บสิไปเก็บมะเขือเก็บ ของในสวนเมื่อกินพี่น้องแบบ เฮาบ่ได้ไปตลาดตะเลเฮาก็ยังมีมะเขือกินมะพริกกิน แล้วก็ มะลินใหม่บ่ต้องไปซื้อมี
มาลิ้นไม้บ้านเจ้าเขาบ่กินบ้านเจ้านะพวก
ลุงเพิ่น บ่กิน
ปลาได้เวียงไอ้ลายแห้งได้อฮะ
จนหาวถึงเมื่อได้โกกันก็ได้
ห้าวที่เบิด เขาบ่ได้ขายกันขึ้นอยู่ที่พี่เด้ บ่จักหยังเนาะ
วะวะหอน
ฮอดบ่
หอนหอนหอน
เขาปลูกไว้เพียงจะบุกินนะ
เกิดได้
มันเกิดตามกลางบ้านนี่นะ
บุเกิดบุได้เนาะในมันแตกปิวลงไปมันก็เกิดเลยเนาะ เกิดแบบบ่ได้ถางเนาะก็เดี๋ยวมันก็ย่ายมันก็เป็น
จะเฮ็ดหยังนะ
สิเก็บออกเลยล่ะ
สุกเบิดแล้วปลาดุกน่ะ
สู้เลยเนาะ
ปลาทุกทุกบ่ได้ชมยังพอตะกดเจาะ
เดี๋ยวสิเก็บออกพี่น้องเลยมันหอนเลย
เฮิง
เอาลงมาแล้วบ่ได้บ่
โอเคเดี๋ยวปลาสมมาเนี่ย
ปีนได้ไหม
ปีนก็งับตัวนั้นมาติ
แต่พอเสียจานให้
ให้หยัง
โอ้ย
เขียว
บอ
ยังส้มให้ได้จังที่ส้มไว้
ให้กันละ
ตัวเองเจะมาหยุ่นอันนั้นมา
นี่ดิอันเด็กอันนี้เขียวนี่
โอ้ย
จะเผาให้กันโดยมันออกกล้องได้มัน
หายแล้วเขาจะเห็นบ่จบเจือ
<laughs> แบบบ่ได้อันเฟกได้หยังบ่แบบ บ่ได้อายคนบ่ได้ดิ
โมขี้เทาไปเลยนะว่ะ
อย่ามันอยู่ทางในพุ่นเอากิน
ไปกินข้าวพี่น้องเดี๋ยวเอาปลาลูกไปกินก่อนเดี๋ยวให้มันสู้เขาจะมาเอาตัวนี้ ป่าคุณแตงมากเลยนะ
เอาไปเยี่ยวกันเฮ้ย ถ่ายเมนูแล้วกัน โอเคนะ
นี่พี่น้องเมนูเฮา ปลาลูกปิ้ง ตำบักหุ่งแล้วก็
เอาออกแล้วนะแต่มันขีดขวางจราจร
<laughs> ขั่วจิหล่อต้มปลามามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อก็ตำบักหุ่งเดี๋ยวคนสิกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแซ่บๆน้ำกันอาหารบ้านนอกคอกนาเฮานี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามาพี่น้องมา
เขือยังมันอ่อน
เออมีมะเขือน้ำพี่น้องเอ้ยมะเขือปลูกเองได้นี่จิหล่อกับป่าคนไปขุด
เขือโพน
มีแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้น
ต้มปลาด้วยเหรอ
มีต้มปลาน้ำ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยข่อยสิขอตัวไปกินข้าวกันเด้อบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ข่อยคือเก่าพี่น้องสบายดี